สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Coral Island อี พี ที่สองนะครับ เย้เค มาไปกันต่อเลย นี่ตอนนี้ผมก็ได้สร้างฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อย เพิ่มเติมนิดหน่อย ศึกษาเกมนิดนึง นะ วันนี้เราจะทำอะไรดี ตกปลาก็แล้วกันฮึเข้ามาสิเจ้าปลาตะโง่ เข้ามาเลย มา มาละ อืม มา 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 มาสิ อย่าดิ้น อย่าดิ้น เดี๋ยว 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 เอ้ย นี่เป็นไง ได้กุ้งมาหนึ่งตัว เอาอีก ไหน เจ้าปลาเนื้อโง่ เข้ามาสิ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำเป็นหมูจังวะ โอ้โห ขยะ โอ้ย เอาอีก มาเลยเจ้าปลา อืม ง่ายอีกแล้ว ขยะอีกแล้ว โอ้ เซ็ง ไปที่อื่นดีกว่า ไหนดูซิ ว่าทะเลเนี่ยมันมีปลาอะไรบ้าง หือ หือ อืม เข้ามาสิปลาทั้งโง่ เสร็จฉัน อุ้ยปลาตัวนี้มันโหดว่ะ เฮ้ย ปลาตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยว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  อืม ปลาตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะ มาให้พี่กินซะดีๆนิดเดียว นิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยหักโอ้ยเซ็งเป็ด ปลาทะเลมันโหดจริงๆเลยเอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง มาสิวะ เพราะนี่มันง่ายเกินขยะแน่เลย ใบปลิวเอามาทำไม เข้ามาไอ้ปลาหน้าโง่ เสร็จฉัน เอ้ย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  เอ้ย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  นี่หมูหมู ปลามังกรแดงทับทิม ทำนึ่งมะนาวนี่น่าจะแซ่บ อีกทีนึง มาละ ไอตัวนี้เอาเรื่องว่ะ ออกมา ไอ้ปลาตัวนี้ไปเอาเรื่อง ทีเดียว เออโอ้โหถึงว่าดิยากจังเลย ได้ปลาตัวเบลเลอร์เลย แลม เฮ้ยอะไรกันวะน่ะ เราไปต้อนรับคุณ อย่างว่า
สวัสดีทุกท่าน ประชาชนชาวเมืองสตาร์เลช ความโกลาหลทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นเลยนะคะ บริษัทปลาปักเป้าของเราไม่ได้มีเจตนาบ่อนจะทำร้ายอะไรเลยเลยนะคะเฮ้ย ตรงข้ามกันเลยค่ะที่จริงแล้วเรามาที่นี่เพื่อจะทำให้เมืองนี้
หยุดโกหกเถอะบริษัทปลาปักเป้า พวกเราต่างก็รู้ว่าคุณมาที่นี่เพื่ออะไร
คุณเรียกฉันว่าคาเรนก็ได้นะคะและได้โปรดขยายความด้วยนะคะ คุณอะไรอ่ะ คุณป้า
น้ำมันที่รั่วไหลมาถึงเมืองของเราเมื่อปีที่แล้วก็เป็นเพราะพวกคุณนั่นแหละไอ้ปลาปักเป้า คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาเห็นความชั่วร้ายของคุณมานานมากแล้ว พวกเราน่ะไม่ต้องการบริษัทขุดเจาะน้ำมันหรอกนะไอ้บริษัทปลาปักเป้าหน้าโง่หยุดเถอะแล้วเอาเครื่องขุดเจาะกลับไปซะไป
ดิฉันเกรงว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเป็นคนตัดสินใจนะคะ ฉันจะไม่รับฟังคุณโอเคไหม บริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทบุตรขุดเจาะจุ้ย ขุดเจาะน้ำมันก็จริง แต่ว่าทุกอย่างก็ไม่ได้มีด้านเดียว อย่างที่คนไปตีเก่ามาเลยนะคะ
เราไม่อยากฟังคำพูดโกหกตอแหลเฮ้ย
ขอความกรุณานะคะคุณเสื้อแดง เราสามารถทำให้เกาะคอรัลเนี่ยกลับมาให้มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งด้วยการนำพนักงานของเราเข้ามาทำงานที่นี่เป็นจำนวนมาก และเมื่อเราเปลี่ยนพิพิธภัณฑ์กลายเป็นโกดังเก็บน้ำมันและขยายแท่นแหล่งขุดเจาะไป จนทั่วทะเล อยากรู้ไหมว่าจะเป็นยังไงต่อไปฮะ เราก็ได้แหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมได้ตู้หยอดเหรียญทั่วเมืองสวนสาธารณะและคนงานของเราส่วนใหญ่คงอยากจะย้ายบ้านเข้ามาในเมือง เข้าใจไหมคะเฮ้อบริษัทปลาปักเป้าของเราจะช่วยให้เกาะคอรัลกลายเป็นเมืองแห่งน้ำมัน เห็นไหมคะ เราจะสร้างงานสร้างอาชีพ อีกไม่นาน พวกคุณจะได้เห็นเมืองนี้มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง
กูเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ยบริษัทปลาปักเป้า พวกเจ้าจะมาทำให้เกาะแสนสวยนี้เป็นเมืองขุดน้ำมันงั้นเหรอ อุ้ยคนสวย สวัสดีครับ อืม สวัสดีรูปหล่ออะไรอะสปีกลิใส่กู อ่ะไม่ออก ไปเลย อืมอุ้ยเจ้าหมาน้อย สวัสดีครับตาโก้อืมตาโก้ ชอบฉันเหรอ ชอบฉันเหรออืม มีดอกไม้ เก็บเลย เฮ้ยแมลงเลยอะ เสร็จกู ตัวอะไรวะ ด้วง ด้วงดิน อืม ขายได้ราคาป่ะวะเนี่ย สวัสดีรูปหล่อ ไหนดูซิแกมีอะไรขายบ้างเฮ้อ งุ้ยกูไก่หกร้อยบาท ไก่ในเล้าอาศัยอยู่ในเล้า ต้องซื้อเล้าก่อนปะวะ เล้าเท่าไหร่วะ เล้าสองพัน อืม แต่เวลา active แล้วอย่างนี้ นี่ต้องหาเงิน เราจะมีเล้าไก่ ผลิตไข่ไก่ แล้วก็จะรวยปุงปังปังปุริเย่ปุงเปียงปุงเปียง ก่อนอื่นเลยนี่ซื้อนี่ก่อนเลย ทำไรอีกนะ มันฝรั่งมา หนึ่งไร่ สองไปเลย สองไร่มา ลุย เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปจีบสาวกันสักหน่อยดีกว่า เฮ้ย เจ้าผีเสื้อน้อย เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันเดี๋ยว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 ไปไหนแล้ว อืมได้ช่อดอกไม้สักทีเอาไปจีบสาวสักหน่อยสิ ลูกสาวผมทองอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยนี่นี่นี่น้องยูริน้องยูริ โอ้ยน้องยูริแต่งตัวสวยชะมัด พี่มีอะไรจะสารภาพน้องอะน้องพี่จะให้ของขวัญน้องนี่พี่ชอบชอบดอกไม้ให้นะจ๊ะน้องยูริ ฉันกินไม่ได้BANGTOON เสียหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่เอาไปปลูกล่ะฮะ โอ้ยอกหัก อกหัก อกหักเลยแบบนี้ แย่ ตกปลาดีกว่าวะ อีกสักหน่อย โอ้ใบปลิว เฮ้ย เข้ามาสิ เข้ามาเลย จะปานาโง่ ฉัน เสร็จฉันไอ้ปานาโง่ ปลามังกรแดงทับทิมนี่เอาอีกเอาอีก เข้ามาเซเข้ามาเซ ดิ้นหนอดิ้นหนอ ดิ้นหรอไอ้ปลาตะโง่ เออ เสร็จพี่เอาอีก ทำไมทะเลนี้แม่งมีแต่ขยะวะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น มันเป็นเพราะบริษัทปลาปักเป้าปุกปุ๋ยแน่เลย โอ้ยปลาตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ ตัวนี้เอาเรื่องว่ะ ตัวนี้เอาเรื่องว่ะ
ไอ้ไหวหรือเปล่าพ่อหนุ่มหืม
ใจเย็นๆต้องใจเย็น เฮ้ย อีกนิดเดียว ทีเดียว เออตัวมันเลอะ อืมต้องอย่างนี้ ปิดจ็อบสุดท้าย เออ ตัวนี้จับยากว่ะ ทีเดียว เออปลาไหลน้ำจืดโอ้โหแหลมเลยต้องแพงแน่ๆโอเค และแล้วเป็นเสร็จที่เรียบร้อยขายปลากันเลยเรา รวยรวย ยังไงก็ต้องรวย วันนี้มีรวยมีเฮง มีปลัง โอ้โห ปลาขายได้เป็นร้อยอ่ะเอาเรื่องว่ะ ปลาขายได้เป็นร้อยครับ บอกเลย อย่างรวยอ้าวใครเนี่ย ไงอรุณสวัสดิ์ฉันมาร์กนะ คุณคงเป็นชาวไร่คนใหม่สินะ ฉันมาที่นี่เพื่อให้ข้อมูลกับคุณมีเหมืองอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของที่นี่ลึกๆเข้าไปในป่าตอนนี้มันเปิดแล้ว เมื่อคุณเห็นฟาร์มของแจ็คให้เลี้ยวซ้ายตรงไปตามทางได้เลย มันปิดไม่ใช่เหรอเพื่อน ใช่มันเคยปิดแต่ตอนนี้มันเปิดแล้ว ฉันได้เคลียร์ monster ชั้นบนสุดของเหมืองหมดแล้วตอนนี้ไม่มี monster แล้วนะคุณสามารถเข้าไปได้เลย ถ้าคุณอยากรู้ก็ลองไปดูได้ แต่อย่าไปลึกนักล่ะจอบกับเสียมของคุณเนี่ยมันช่วยคุณไม่ได้หรอกนะเดินเตร่ได้อย่างปลอดภัยไม่มี monster แล้วแค่อย่าไปลึกมากเกินไปก็พอ monster เนี่ยมันอันตรายเข้าใจไหมห้ามเข้าลึกเด็ดขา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 ด แค่นี้แหละอยากรู้อะไรอีกก็ไปถามคีล่าแล้วกันฉันมาแค่นี้แหละบ๊ายบาย ชิ เสียเวลาชะมัดเลยยี่โมโหร้ายมาจากไหนวะ What the fuck เฮ้ย เก็บสิครับ รออะไรล่ะครับ พืชผลผลิตของเราเก็บได้เรียบร้อยแล้วนี่เป็นไง หัวผักกาด อืม สวยงาม very good ขายเลย ขายเลย ขายทิ้งไปเลย แจ๋วแหวว รดน้ำต้นไม้สักหน่อย ไป ไปเหมืองกันดีกว่า พวกเรา ไหนดูซิอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ โอ้ นี่ถ้ำเหมืองเหรอเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ถอยไป ถอยไป คุณนั่นแหละชาวไร่ที่ดูอ่อนแอ ถอยไปซะ โอ้ยแม่สาวสวย เธอมาจากไหนเนี่ยเฮ้อ เจ๊ มีตำนานที่เก่าแก่เกี่ยวกับคำสาปบางอย่างที่ตอบสนองต่อการปรากฏตัว แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ฉันชื่อคีล่า คุณน่ะ คือใครเนี่ย ชาวไร่คนใหม่ใช่ไหม ใช่สิ คุณคงจะมาขุดเหมืองที่นี่สินะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เรายังเข้าถึงได้แค่จุดนี้แหละ ลิฟต์ตรงนั้นใช้งานได้ แต่ลงไปได้แค่ชั้นแรกเท่านั้นนะ เข้าใจเปล่า เชิญ ถ้าคุณจะขุดแร่และอัญมณี ถ้ำนี้มีเต็มไปหมดเลย แต่อย่าลืมว่าที่นี่มันมี monster เยอะเหมือนกันนะ ต้องระวังตัวไปด้วยล่ะ เข้าใจปะ ชาวไร่คนใหม่ ขอบคุณครับอาเจ รับดาบนี้ไป คุณต้องใช้มันเพื่อป้องกันตัว เข้าใจปะ เอาไป มันเป็นเส้นทางที่ยาวนานมาก ดังนั้นตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างดี รู้เปล่า ระวังตัวด้วย และโชคดีล่ะ <laughs> What the fuck ขอบคุณครับเจ๊ น่ารักจริงเลย ฉันไม่กลัวหรอก มอนสตง monster อะ จะขยี้ จะขยี้ให้แหลก นี่อะไรอ่ะ อืม แร่ทองแดง มาถึงก็รวยเลย ขุดลึกลงไป ชั้นนี้มีอะไรไหม โอ้นั่นไง monster น่ารักตะมุตะมี น่ารักคิคุอโนเนะตายซะ ตายซะ นี่ ตายซะ นี่เป็นไงไม่เห็นน่ากลัวเลย monster นี่ อืมเจ้า monster นั่นตัวอะไรอ่ะหน่อชาเขียว พี่จะซัดให้เรียบ ตายซะ อุ้ย อือ ตายซะ นี่นี่ เออ ชิวชิว เจ้า monster ตายซะ โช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 นี่ เออ ฮะ ไม่แดกกูหรอก เฮ้ยนี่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  เจอแร่แล้ว อืม มาเซ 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 ถึงลิฟต์แล้ว ไงชิวๆ มีเพียบเลย โอ้ยเหนื่อยละ นี่อะไรเนี่ย สู้ต่อไป สุดท้าย โอเค วันนี้พอแค่นี้ละกัน ไปนอนจ้ะ ไปนอนนะ เฮ้ย ทำไรอ่ะ ไอ้รูปหล่อ สกอต ได้พกวิตามินมาหรือเปล่า ไม่พกเว้ย ไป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  วันนี้พอแค่นี้ก่อนนอนก่อน แร่ของเราเพียบเลย เก็บเก็บเก็บโอ้โหนี่ของเพียบ ไป นอนกันดีกว่า วันนี้ของที่เราขายได้โหได้ตั้งเจ็ดร้อยโอเค หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบสิครับน้องๆเฮ้ยสวัสดีรูปหล่อ สวัสดีสวัสดี จะมีอะไรดีไปกว่าช่างตีเหล็กเข้ามาเยือนถึงบ้านเหรอจ๊ะ อ๋อนี่นายเป็นช่างตีเหล็กเหรอเนี่ย เขาลือกันให้ทั่วเลยว่าคุณไปขุดเหมืองใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉันถึงต้องมาที่นี่ยังไงอะในขณะที่คุณขุดเหมืองอยู่เนี่ยคุณอาจจะต้องเจอแร่อะไรบางอย่างและคิดว่ามันมีประโยชน์กับฉันบ้างมันสามารถหลอมรวมเป็นแท่งเหล็กได้ ถ้าคุณมีเยอะมากพอร้านของเราก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์เครื่องมือให้คุณได้ด้วยนะเข้าใจเปล่าBANGTOON ไม่คิดค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว แต่การที่จะทำแท่งเหล็กเนี่ยเราจะต้องเอาเข้าเตาหลอมซะก่อน ซึ่งคุณสามารถสร้างมันเองได้ด้วยนะเอาพิมพ์เขียวนี่ไป อือ คุณต้องใช้แร่ที่เหมือนกันนะห้าชิ้นถึงจะทำแท่งเหล็กได้หนึ่งแท่งเข้าใจหรือเปล่า โอเคคุณน่าจะพร้อมแล้วล่ะ ไป ลุยกันเลย มา ได้เวลาทำเตาหลอม ไหนดูสิทำไงวะ เตาหลอม ใช้แท่งทองแดงยี่สิบ ยี่สิบ ต้องไปขุดอีกหน่อย ไปจ้ามาจ้า มาจ้า มาจ้า เฮ้ย เจ้าเยลลี่นี่แหละ อืม ชั้นต่อไป อืม ตายซะ เจ้าเยลลี่ นี่ หมูหมู เจ้าเยลลี่ นี่นะ โอ้ยโดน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  อืม เจ้าหนอนชาเขียว เสร็จพี่ นี่แหละ โอ้ย ไอ้หนอนตัวนี้แสบเหรอ อืม ได้ละ ได้ทองแดง อืม ลงอีกไปอีก ลงไปอีก โอเค ถึงลิฟต์เรียบร้อย อันนี้อะไรวะเนี่ย แหวนแห่งความเร็ว เย็ดเข้ แหวนอะไรวะ เพิ่มความเร็วในการใช้เครื่องมือ เฮ้ย ได้ไอเทมอย่างเฟี้ยว ไปไปไป กลับบ้าน วันนี้เหนื่อยแล้ว โอ้โห วันนี้รวย ของเพียบ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อืม สักหน่อย ก่อนนอน อืม ไป โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า See you นะจ๊ะ เจือบเจือบ อืม